ประเทศไทยยังเผชิญปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแง่ของจำนวนผู้เสพที่เพิ่มขึ้นและผลกระทบต่อสังคมรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้ผลักดันโครงการสถานศึกษาสีขาว
เปิดเพลงเสียงดังนะฮะแต่ไม่รู้เป็นเพลงของคนดังหรือเปล่า นี่ นะ
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
จังไหนบ่ จัก
โรงเรียนบ้านคลองมดแดง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 198 หมู่ 3 ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันนางสาววัชรินทร์ขันทับทิม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 136 คน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านคลองมดแดงดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีนักเรียนแกนนำช่วยดูแลเพื่อนร่วมชั้น ส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของสารเสพติด และจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เช่น ดนตรี กีฬา และศิลปะ เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล คัดกรองกลุ่มเสี่ยง และใช้ระบบคาถาซิสเต็ม เพื่อรายงานและติดตามสถานการณ์การใช้สารเสพติดภายในสถานศึกษา 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านคลองมดแดงมีคลินิกเสมารักษ์สำหรับให้คำปรึกษาและพร้อมช่วยเหลือกรณีนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานสาธารณสุข 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านคลองมดแดงมีช่องทางรับเรื่องร้องเรียน ผ่านตู้เสมารักษ์และแพลตฟอร์มออนไลน์ รวมถึงเครือข่ายภาคส่วนต่างๆ เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การพนัน และพฤติกรรมเสี่ยง 5. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านคลองมดแดงมีการสร้างเครือข่าย 3 เครือข่ายสำคัญ คือเครือข่ายองค์กรและหน่วยงานภายนอก เครือข่ายระหว่างโรงเรียน และเครือข่ายภายในโรงเรียน ซึ่งมีคณะกรรมการ 3 คณะ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว เพื่อกำหนดนโยบายปฏิบัติงานและติดตามผล โดยจัดระบบบริหารจัดการรูปแบบ 3 ทีม 4 CS วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 3 ทีม 4 CS ความเป็นมาและความสำคัญของรูปแบบ 3 ทีม 4 CS โรงเรียนบ้านคลองมดแดงตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบท ที่พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าสงวนและป่าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ลักษณะเป็นพื้นที่ภูเขา พื้นที่ป่า ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมักเข้าไปดูแลไม่ทั่วถึง ประชากรเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ปกากยอ และคนไทย มีปัญหาความไม่มั่นคงทางรายได้ ส่งผลต่อการดูแลบุตรหลาน โรงเรียนจึงดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยให้ความสำคัญกับความร่วมมือจากทุกฝ่าย โดยใช้รูปแบบ 3 ทีม 4 CS ซึ่งให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง ร่วมบริหารจัดการ ผสมผสาน ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ของกระทรวงศึกษาธิการ ควบคู่กับการเสริมสร้างทักษะอาชีพ วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจในการป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุข ป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายนอกโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและภายในโรงเรียน และเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนให้แก่นักเรียน เป้าหมายการดำเนินงาน 1. นักเรียน 90% มีความรู้ในการป้องกันยาเสพติด 2. นักเรียน 100% ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข 3. โรงเรียนสร้างเครือข่าย 3 กลุ่ม 4. นักเรียนทุกระดับชั้นได้รับการเสริมสร้างทักษะอาชีพ ขั้นตอนการดำเนินงานตามรูปแบบ 3 ทีม 4 CS C1 Create สร้างเครือข่ายทั้ง 3 เครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการสร้างความรู้และความเข้าใจ การประสานความร่วมมือ ประสานทรัพยากร พร้อมทั้งการร่วมวางแผนการดำเนินงานที่มีเป้าหมายในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข C2 Conduct โรงเรียนบ้านคลองมดแดงได้มีการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ คือ มาตรการด้านการป้องกัน ค้นหา รักษา เฝ้าระวัง และการบริหารจัดการ มีการจัดกิจกรรมป้องกันยาเสพติดผ่านกีฬาสี การแนะแนว ติดตามพฤติกรรม เยี่ยมบ้าน เสริมทักษะอาชีพ และเชื่อมโยงหน่วยงานภายนอกเพื่อสนับสนุนครอบครัวนักเรียน C3 Checks โรงเรียนบ้านคลองมดแดงร่วมกับเครือข่ายประเมินผลติดตามพฤติกรรมนักเรียน วัดความรู้ เก็บข้อมูล และส่งเสริมอาชีพเพื่อป้องกันยาเสพติดอย่างยั่งยืนในชุมชน C4 Correct โรงเรียนบ้านคลองมดแดงนำผลการทบทวน ตรวจสอบมาวิเคราะห์ ปรับปรุงการดำเนินงาน S Signature to Soft Power การพัฒนาทักษะอาชีพทำผลิตภัณฑ์สบู่อะโวคาโด การทอผ้า ซึ่งเป็น Signature Soft Power ของชุมชน ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานด้วยรูปแบบ 3 ทีม 4 CS พบว่ามีผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์อย่างชัดเจน ผู้เรียนมีความรู้และเข้าใจในการป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนสามารถป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาได้ โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งโรงเรียนสามารถใช้การเสริมสร้างทักษะอาชีพ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจัยความสำเร็จ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยรูปแบบ 3 ทีม 4 CS สำเร็จโดยปัจจัยสำคัญดังต่อไปนี้ 1. ความร่วมมือจากทั้ง 3 เครือข่าย 2. การจัดกิจกรรมที่เหมาะสมและมีความหลากหลาย 3. การใช้สื่อที่ทันสมัยและเหมาะสม 4. การเสริมสร้างทักษะชีวิตที่สำคัญ โดยเฉพาะทักษะการตัดสินใจ ปฏิเสธยาเสพติดและอบายมุข
5. การประเมินและติดตามผลการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง
6. การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข บทเรียนที่ได้รับ 1. การสร้างความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยความมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย 2. สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมีความสำคัญต่อการประสานงานที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพทันต่อเหตุการณ์ 3. ทักษะชีวิต ทักษะการตัดสินใจ การสื่อสาร การปฏิเสธยาเสพติดและอบายมุขเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกให้แก่นักเรียน การเผยแพร่และการยอมรับ โรงเรียนบ้านคลองมดแดง เผยแพร่นวัตกรรมบนแพลตฟอร์ม Facebook แพลตฟอร์ม LINE แพลตฟอร์ม YouTube จัดทำวารสารเพื่อเผยแพร่ช่องทางต่างๆ รวมถึงนำเอกสารไปเผยแพร่ด้วยตนเอง และได้รับการยอมรับจากโรงเรียนที่ได้รับการเผยแพร่ทุกโรงเรียน ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ขอรับการประเมินระดับเงินหรือระดับทองจำนวน 3 แห่ง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านคลองมดแดง 1. หลักฐานการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ภาพการลงนามทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านคลองมดแดงกับโรงเรียนบ้านคลองสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านคลองมดแดงกับโรงเรียนบ้านทะเลพัฒนา โรงเรียนบ้านคลองมดแดงกับโรงเรียนบ้านหนองจอก 2. ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ MOU ทั้ง 3 โรงเรียน ภาพการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 5 มาตรการ ภาพกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนเครือข่าย 3. การดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภาพศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านคลองมดแดง ภาพสื่อ บอร์ด อินโฟกราฟิก ภายในห้องศูนย์ปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านคลองมดแดง ภาพกระบวนการดำเนินงานตามกระบวนการ PACE ของศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านคลองมดแดง ภาพบรรยากาศการเรียนรู้ภายในห้องศูนย์ปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านคลองมดแดง ภาพการเผยแพร่ให้ความรู้กับผู้ปกครองที่เกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านคลองมดแดงเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นที่บ่มเพาะให้นักเรียนทุกคนเป็นคนเก่งคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข